หนุ่มกรรชัย ลั่น เรื่องนี้ ปวดหัว เตรียมเปิดหน้าชนมายปมดราม่า หนุ่มกรรชัย ลั่น เรื่องนี้ ปวดหัว เตรียมเปิดหน้าชน โตโน่ มาย ปมดราม่ารักซ้อน จากกรณีดราม่าความสัมพันธ์ซับซ้อนที่กำลังเป็นที่จับตาของสังคมระหว่าง โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์และมายด์พัชรบุษย์ ล่าสุดรายการ โหนกระแส ได้เตรียมนำเสนอข้อมูลเชิงลึกและเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ออกมาชี้แจง โดยมีการเปิดเผยว่า เพชร แฟนหนุ่มของมายด์พัชรบุษย์ จะมานั่งในรายการเพื่อเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น รายงานข่าวระบุว่าในรายการ เที่ยงวันทันเหตุการณ์ หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้กล่าวถึงความคืบหน้าของคดีโดยระบุว่าในรายการ โหนกระแส วันพรุ่งนี้ 17 เมษายน จะมีการเปิดใจ เพชร ซึ่งเป็นบุคคลที่ออกมาเปิดประเด็นแรกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของโตโน่ภาคินและมายด์พัชรบุษย์ โดยในรายการจะมีการเปิดหลักฐานบางส่วนที่เพชรอ้างว่าเคยเก็บไว้เช่นคลิปจากกล้องหน้ารถและบทสนทนาที่อาจมีน้ำหนักต่อการตัดสินใจในความสัมพันธ์ หนุ่มกรรชัยยังได้กล่าวถึงประเด็นสำคัญที่จะถูกพูดถึงในรายการโดยเฉพาะข่าวลือเรื่องที่เพชรเรียกเงินจากโตโน่เป็นจำนวน 5 ล้านบาท ซึ่งเพชรจะออกมาตอบคำถามนี้อย่างตรงไปตรงมาโดยเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้มีการเรียกร้องเงินแต่อย่างใดและการออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เพราะไม่อยากให้ใครต้องเสียใจไปมากกว่านี้ นอกจากนี้หนุ่มกรรชัยยังได้แย้มถึงการปรากฏตัวของมายด์พัชรบุษย์ในรายการโดยระบุว่าทีมงานได้พูดคุยกับมายมาแล้วบางส่วนและพบว่าเรื่องราวมีความซับซ้อนมีทั้งมุมของผู้หญิงที่รู้สึกผูกพันกับคนสองคนและความจริงบางส่วนที่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน ทุกคนมีมุมของตัวเองไม่มีใครผิดทั้งหมดและไม่มีใครถูกทั้งหมดหนุ่มกรรชัยกล่าวพร้อมทั้งแสดงความรู้สึกถึงความซับซ้อนของเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยใช้คำว่าปวดหัวสะท้อนถึงความยุ่งเหยิงของข้อมูลความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่ถักทอกันอยู่เบื้องหลัง ซึ่งการเปิดเผยข้อมูลจากหนุ่มกรรชัยในครั้งนี้ได้สร้างความคาดหวังให้กับผู้ชมว่ารายการโหนกระแสในวันพรุ่งนี้จะนำเสนอข้อมูลและมุมมองที่หลากหลายจากผู้ที่เกี่ยวข้องและอาจนำไปสู่ความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการให้พื้นที่กับทั้งสองฝ่ายได้อธิบายความรู้สึกของตนอย่างตรงไปตรงมาซึ่งอาจเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนของเรื่องราวดราม่าครั้งนี้ในสายตาสาธารณะ